พาไปเที่ยวงาน Thailand Coffee Fest 2025
เหมือนเป็นงานกาแฟประจำปีอะจัดมา 10 ปีแล้ว แต่กันเพิ่งมาเป็นปีที่ 5 นะ พี่ๆ งงว่าทำอะไรหันไปบอกว่าถ่ายรูปคู่กับป้าย ก็ฉันมาโปรโมท Coffee Subscription นี่ก็ต้องถ่ายกับป้ายสิ นอกจากกาแฟงานนี้ก็เป็นมัทฉะ festival ได้เลย ก็เลยแวะมากินมัทฉะที่มิโดริซันนะคะ ได้พวงกุญแจด้วยขอบคุณนะคะ มางานกาแฟทำอะไร ทักทายคนรู้จักที่บูธต่างๆ ค่ะ แวะทักคุณเบลไอดินนะคะ พารุ่นพี่มาซื้อกาแฟนะคะ แต่ว่าเขาไม่ขายเขาให้ชิมอย่างเดียว แวะทักบูธบาบาริกนะคะ สวัสดีค่ะลิวิดคอฟฟี่มีกาแฟจิ๋วมาขายเป็นพวงด้วย แวะมาทัก PNF นะคะ อันนี้ CS Coffee และถุงกาแฟรูปแมวของเขา แวะไปชิมกาแฟล็อตประกวดนะคะ rank 1-10 ในแต่ละ process คือรุ่นพี่เราเปลี่ยนใจไม่ซื้อกาแฟแล้วอะบอกว่าเหนื่อยชิมจนเหนื่อยซันโตคอฟฟี่เฮาส์เอากาแฟมาฝากนะคะ นี่คุณเบลมิดไนท์บาริสต้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาช่วยเต่าที่นี่หรือเปล่าคะ
โดนแซวถึงคลิปที่เต่าติดลมเซมแตงทำกระเป๋าจากซองกาแฟนะคะ ก็เลยแวะเอาซองกาแฟที่มีอยู่ล้นบ้านมาให้ แวะมาดูอุปกรณ์กาแฟมากมายที่ Yellow Stuff นะคะ มีทีมโอเรียมาบาร์เทคโอเวอร์นะคะอ่ะสวัสดีค่ะคุณจูน และนั่นโปรโมท Coffee Subscription ของเรา ขอบคุณที่ให้พื้นที่นะคะ พักจากกาแฟมาซื้อคราฟต์โซดากลับบ้านนะคะ เหมามา 6 ขวด 6รสไปกันต่อกลับไปโซนกาแฟนะคะ แอบดูคุณภูนิปปี้กำลังดริปกาแฟอยู่ แวะบูธ 9495 มีเมล็ดกาแฟเป็นขวดขวดๆเท่มากเอาจริง ๆ แวะไปหลายบูธกว่านี้อีก แต่ว่าบางทีก็ลืมถ่าย มัวแต่คุย อันนี้เป็น dripper เวียดนามนะคะ น่ารักดี อันนี้ก็น่ารักเป็นอ c เซสซอรีของอุปกรณ์กาแฟนะคะ อันนี้เป็นแก้วชิมกาแฟใบใหม่ได้มาลองใช้ ที่บูธจัสโกมีทดสอบความแข็งแกร่งของแก้วฟังสิ นี่เคยเห็นไหม มันคือถ้วย AeroPress ของแชมป์โลกของคุณเตที่บูธเบรฟ และก็แวะมาทักทายโรสรันเนอร์ อันนี้คุณคริส NS Coffee ให้มาลองชิมนะ ตอนนี้เดินจนค่ำแล้วนะคะ แวะซื้อต้นกาแฟ 2 ต้นกลับไปปลูก งานกาแฟวันแรกเหนื่อยมาก ก็เลยต้องแวะกินเนื้อย่างนะคะ <laughs> จริงๆ น่าจะเป็นข้ออ้างมากกว่า ไปกันต่อวันที่ 2 เป้าหมายวันนี้ก็คือไปทำกิจกรรมกาแฟกับบูธต่างๆนะคะ เริ่มต้นที่บูธ Moccamaster นะคะ นี่กำลังดูว่าเราหน้าเหมือนในจอไหม นอกจากเขาจะใจดีให้เรามาโปรโมท Coffee Subscription นะคะ วันนี้ยังมาทำกิจกรรม Bar Takeover กับเขาด้วย เอาเมล็ดกาแฟหลากหลายตัวจากหลายโรงคั่วบนแพลตฟอร์ม cafnco นะคะ มาให้ทุกคนได้ลองชิมกัน โดยชงด้วยเครื่อง Moccamaster ค่ะ นี่อ่ะมีคนมาแอบถ่ายรูปด้วย นี่นะคะเมล็ดกาแฟของเรามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ค่ะชิมกาแฟตัวนี้ดีมากๆ เพื่อนๆ พี่ๆ แล้วตำรวจกาแฟ อ่ะล้อเล่นนะคะ แวะกันมาเยี่ยมอย่างไม่ขาดสาย ไปชงกาแฟกันต่อที่บูธจัสโก้นะคะ แล้วดูกล้องของเขาจริงจังมาก ก็เอากาแฟมาลองใช้ดริปกับ dripper ตัวใหม่ของทางจัสโก้นะคะดริปไม่ซ้ำไม่ใช่สูตรกาแฟนะคะ แต่ว่าเป็นเมล็ดกาแฟเพราะขนมาหลายตัว ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะ ปิดจบด้วยการพาเพื่อนไปเสียเงินนะคะ เพื่อนอยากมีมุมกาแฟในบ้านใหม่